Crypto Top Trend สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ตลาดก็แดงเนาะไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนนี่ก็แดงลงมาหมดเลยยกเว้นตัว SOL ตัวเดียวนะครับที่ยังคงยืนหยัดอยู่ได้เนาะ Bitcoin ก็ร่วงลงมาที่ประมาณ 60,000 กว่าๆเลยนะครับแตะที่ประมาณ 65,600 ต่ำสุดเนาะแล้วก็ดีดขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 67,000 นะอันนี้ก็สำหรับใครที่เขารอโอกาสแบบนี้ก็คงจะถึงเวลาสำหรับหลายคนก็คงจะเก็บไปแล้วถูกไหมครับอ่ะทีนี้เรามาอัปเดตข่าวสารในโลกของคริปโตกันบ้างดีกว่าเนาะที่ผมได้ให้ข้อมูลไปเมื่อวานเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับซึ่งคลิปล่าสุดที่ผมได้รายงานข่าวไปเนาะว่าครม.เนี่ยอนุมัติยกเว้นภาษีซ้ำซ้อนลงทุนโทเค็นเสียครั้งเดียว 15% จากส่วนแบ่ง ส่วนต่างกำไรนะเพื่อนๆก็คงจะเห็นไปแล้วถูกไหมครับทีนี้นะครับก็มีเพื่อนๆนะครับมาให้ข้อมูลว่าไอ้ภาษีตัวนี้นะครับมันไม่เกี่ยวกับการเทรดที่เราได้กำไรเนาะซึ่งก็ดูแล้วว่าเฮ้ยทำไมแหล่งข่าวนี้มันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันมีการเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับก็เลยมาอ่านดูว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ย ภาษีตรงนี้เขาคิดยังไงกันแน่นะครับแต่ก็มาอ่านแล้วก็เข้าใจอย่างที่ผมเข้าใจแล้วครับว่าภาษีส่วนต่างกำไรอย่างที่เขาเขียนเอาไว้นะครับก็คือว่ากำไรที่เราได้จากส่วนต่างที่เราถือโทเค็นเนี่ย ก็หักภาษีณที่จ่ายครั้งเดียวก็คือ 15% ก็คือจบเลยไม่ต้องมาคิดภาษีรายได้บุคคลอันนี้ก็เพื่อให้ความแน่ใจกระจ่างครับผมก็ได้โทรไปหาในส่วนของสรรพากรเนาะในส่วนของการคิดภาษีตรงนี้นะครับเพื่อนๆลองเดาดูสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็แน่นอนละครับเมื่อเราติดต่อข้อมูลจากภาครัฐส่วนใหญ่แล้วจะ โทรไม่ติดไม่มีใครรับสายแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้ก็ถือสายวนรออยู่นั่นแหละครับ10นาที20นาทีวนไปครับแต่ผมก็ได้โทรเข้าไปที่ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนเนาะเพื่อ ติดตามข่าวสารในส่วนของมติครม.ที่เขาออกมาเนาะซึ่งก็ได้ถามเขาไปว่าไอ้ที่เขาออกมาเนี่ยก็มันคือยังไงครับก็สิ่งที่เราเข้าใจนี่ถูกไหมคือว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถือโทเค็นอยู่แล้วโทเค็นของเราเนี่ยราคาพุ่งสูงขึ้นไปแล้วเราขายออกมาแล้วก็ได้กำไรเนี่ยเราเสียภาษีหักณที่จ่าย 15% ครั้งเดียวแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งเสียภาษีซ้ำซ้อนอีกถูกต้องไหมไม่ต้องมานั่งคิดภาษีรายได้บุคคลอีกถูกต้องไหมเขาก็บอกใช่ครับก็คือแบบนั้นแหละครับก็ทีนี้ก็ แต่ว่ามันก็มี2เงื่อนไขให้เราเลือกก็คือว่าเราจะเลือกจ่ายนะหักภาษีณที่จ่าย 15% หรือว่าเราจะเลือกยื่นภาษีแบบที่เรายื่นแบบปกติทั่วไปคือมี2แบบแบบนี้ให้เราเลือกนะครับก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ เราทำกันอยู่แล้วนะครับในส่วนของการยื่นแบบภาษีอะไรพวกนี้ถูกไหมครับก็คงไม่จำเป็นต้องพูดถึงนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้คุยไปประมาณตอนบ่ายโมงถูกไหมครับก็คุยไปประมาณสัก10นาทีเนาะก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่เขาก็ได้บอกและให้ข้อมูลว่า ต้องไปติดต่อสรรพากรเพื่อหาข้อเท็จจริงอีกทีนึงเพราะว่าเขาจะให้ข้อมูลได้ละเอียดกว่านะเพราะว่าอาจจะ มีข้อมูลสงสัยอะไรเพิ่มเติมเพื่อนๆก็สามารถโทรติดต่อของเบอร์สรรพากรได้นะครับส่วนเบอร์ของสรรพากรก็1161นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถโทรติดนะก็สามารถที่จะโทรไปปรึกษาหรือว่าไปถามได้นะครับแล้วก็สามารถไปติดต่อที่สรรพากรในเขตพื้นที่ของตัวเองที่อยู่ใกล้เคียงเนาะซึ่ง อันนี้เขาก็จะให้ข้อมูลได้แบบละเอียดมากกว่าซึ่งข้อมูลที่ผมได้มาก็เป็นข้อมูลแบบคร่าวๆที่เราสงสัยกันก็เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารของโลกคริปโตกันดีกว่าเนาะโดยเฉพาะวันนี้เองนะครับสมาชิกนะครับของพรรคเดโมแครตนะครับ แจ็ค รีดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคุณบัลเลอร์นะครับส่งจดหมายถึงประธานเฟดและคุณ Gary Gensler นะครับเพื่อขอให้เขาปฏิเสธตัว ETF การเข้ารหัสลับอื่นๆก็คือว่านอกจาก Bitcoin อะไรพวกนี้แล้วเนี่ยที่มันผ่านมาก็คือมันผ่านไปนะครับตัวอื่นๆเนี่ยก็คือให้ปฏิเสธทิ้งให้หมดนะก็คือว่าอาจจะรวมถึงก็หมายถึงตัว Ethereum ด้วยคือว่าจะไม่ให้มันมีอีกแล้วนะครับโดยทั้งสองคนนะครับก็ได้กดดันคุณ Gary Gensler นะครับไม่ให้อนุมัติตัว Spot ETF เพิ่มอีกเนาะหลังจากที่อนุมัติไปแล้วนะครับซึ่งนะครับในส่วนของพรรคเดโมแครตทั้งสองคนเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเกิดความเสี่ยงได้นะที่จะอนุมัติในส่วนของตัว Spot ETF อื่นๆเกิดขึ้นมานะเพราะว่ามันมีการซื้อขายที่เบาบางและก็เสี่ยงต่อการฉ้อโกงแล้วก็เสี่ยงต่อการนำไปสู่การฉ้อโกงแล้วก็การปั่นราคาเนาะซึ่ง สมาชิกทั้งสองคนเนี่ยเขาก็ต้องการให้คุณ Gary Gensler เนี่ยห้ามอนุมัติกองทุน ETF เพิ่มอีกนะโดยอ้างถึงความเสี่ยงต่างๆมหาศาลที่รายย่อยจะได้รับอะไรต่างๆเนาะเพราะว่าในปัจจุบันนะครับมีข้อเสนอ ETF แบบ Spot อีก8รายการนะรอการอนุมัติจาก สำนักงานกรรมการกำกับหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ของอเมริกาเนาะและก็มีความหวังว่านะครับในที่สุดเหรียญเอาคอยอื่นเนี่ยจะสามารถเดินตามรอยเส้นทางเดียวกับตัว Bitcoin ได้สักวันหนึ่งแต่นักลงทุนก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงมหาศาลETP เนาะที่อ้างถึง cryptocurrency ที่มีการซื้อขายแบบเบาบางลงนี้แล้วก็มีความอ่อนไหวแล้วก็การสามารถที่จะมันฉ้อโกงได้หรือว่าการปั่นราคาตามที่เขาได้ระบุมาแบบไร่ยาวในเอกสารนะครับอันนี้ก็เป็นความกังวลนะครับของ2คนที่มาจากพรรคเดโมแครตนะครับที่ก็อาจจะไม่ได้อยากให้มีการอนุมัติเหรียญอื่นๆเพิ่มหรือว่าตัว spot อื่นๆเพิ่มรวมถึงตัว Ethereum ด้วยนะที่มันอยู่ใน8รายการที่เขาเคยยื่นไปถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่ ข้อกังวลนะครับที่เขาคิดว่าอาจจะมีการฉ้อโกงการปั่นราคาอะไรพวกนี้เนาะ blah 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 มานะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับว่าอนาคตเนี่ยจะมีเหรียญไหนได้รับอนุมัติหรือว่าจะไม่มีได้รับอนุมัติอีกเลยนอกจากตัว Bitcoin Spot ETF นะครับ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ Ethereum เนาะเดี๋ยวเราจะไปเร็วๆแล้วก็แบบสั้นๆนะครับสำหรับค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมเฉลี่ยของ Ethereum Layer 2 ลดลงมากถึง 99% หลังจากมีการอัปเกรดตัว Dencun จากรายงานนะครับคุณทริมจาก Ethereum เนาะเขาก็ได้กล่าวยกย่องการอัปเกรดตัว Dencun นะครับก็ว่าเป็นหนึ่งในตัวการอัปเกรดที่ซับซ้อนแล้วก็สนับสนุนตั้งแต่ในส่วนของตัว The Merge นะครับโดยการอัปเกรดครั้งนี้นะครับได้นำ Ethereum นะครับไปสู่ในส่วนของตัว EIPS นะครับส่วนใหญ่มาปรับใช้จำนวนมากนะครับหลังจากการอัปเกรดในส่วนของตัว Dencun นะครับก็ Ethereum เนี่ยเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมานะโปรโตคอลตัว Layer 2เนี่ยค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมต่างๆก็ปรับลดลงอย่างมากนะครับโดยรวมแล้วโปรโตคอลในส่วนของตัว Ethereum เนี่ยได้ทำธุรกรรมลดลงกว่าประมาณ 99% นะครับซึ่งตัว Dencun นะครับก็เป็นหนึ่งในการอัปเกรดที่มุ่งมั่นนะครับที่จะสร้าง ความสามารถในการปรับขนาดตัว Mainnet นะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เขากล่าวอ้างมานะครับว่าตอนนี้มันสามารถลดลงไปแล้วนะได้ถึงประมาณ 99% ข่าวต่อมาครับจำนวนเงินไหลเข้ากองทุน Bitcoin ETF เนี่ยร่วงลงต่ำกว่า 80% หลังราคา Bitcoin ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับจากในส่วนของตัวรายงานของตัว BitMEX Research เมื่อวันที่ 14 มีนาที่ผ่านมานะครับจำนวนเงินที่ไหลเข้ากองทุนตัว Spot Bitcoin ETF เนี่ยในอเมริกานะครับได้ลดลงไปแตะประมาณ 132 ล้านดอลลาร์ลดลงกว่า 80% จากก่อนหน้าครับซึ่งนะครับจำนวนเงินลงทุนที่ลดลงไปเนี่ยถือเป็นการลดลง 2 วันติดต่อกันหลังจากวันที่ 13 มีนาที่เงินไหลเข้าเพียงประมาณ 684 ล้านดอลลาร์ลดลงประมาณ 18.3% จากวันที่มีการไหลเข้าพุ่งไปแตะที่ประมาณ 1.05 พันล้านดอลลาร์อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่จำนวนเงินที่มันจะไหลเข้ามาเนี่ยมันจะน้อยลงเพราะว่าความร้อนแรงในส่วนของ Bitcoin เนี่ยไล่มาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ไล่มาเรื่อยๆแล้วถูกไหมครับต่อมาก็คงจะต้องมีการชะลอตัวบ้างอะไรบ้างหรือว่าการทำกำไรบ้างจากนักขุดที่ผมได้รายงานไปเมื่อวานนะว่านักขุดเนี่ยเริ่มมีการเทขายออกมาแล้วนะครับหรือว่ามีการที่จะทำการ take profit อะไรกันบ้างในส่วนของตัวนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนมือเก๋าหรือว่าคนที่เก็บมาประมาณ 15,000 อะไรประมาณนั้นนะครับหรือคนที่เก็บมานานกว่าที่จะมาทำการ ขายทำกำไรที่ประมาณ 73,000 อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่เดี๋ยวก็คงจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาเองนะเพราะว่าในช่วงสถานการณ์ตอนนี้มันก็เป็นช่วงในส่วนของกลางๆเดือนนะครับแต่ว่าวันเสาร์ด้วยเนี่ยใกล้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ตลาดไม่ค่อยคลึกครื้นสักเท่าไหร่ถูกไหมครับก็ต้องไปรอดูวันจันทร์หรือว่าสิ้นเดือนนะครับว่ามันจะมีความคืบหน้าอะไรว่าเม็ดเงินจะหลั่งไหลเข้ามาเพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งนะครับเหตุการณ์ที่ Bitcoin ลดลงนี่เองนะครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิพากษ์วิจารณ์หรือว่านักวิเคราะห์ออกมาว่า Bitcoin นี้มันก็แค่ฟองสบู่นะครับหลังราคาร่วงจาก all time high เนาะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เขาจับจ้องกันอยู่แล้วนะครับเมื่อมันมีข่าวของ Bitcoin ร่วงลงมาก็ต้องมีนักวิเคราะห์อะไรต่างๆออกมาบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันคือฟองสบู่มันก็จบแล้วนะครับมันไม่สามารถไปต่อได้อะไรประมาณนั้นก็เราก็จะได้ยินข่าวแบบนี้มาเรื่อยๆทุกปีทุกปีทุกๆครั้งที่ราคา Bitcoin ร่วงถูกไหมแต่ทุกครั้งที่มันร่วงมันก็กลับขึ้นมาได้แต่พอตอนที่มันกลับขึ้นมาได้ก็ไม่มีใครบอกว่ามันดีถูกไหมครับจนแม้กระทั่งคนที่เกลียด Bitcoin มากๆสุดท้ายแล้วก็ต้องยังกลับมาลงทุนใน Bitcoin หรือบางคนลงทุนใน Bitcoin อยู่แต่ก็ไม่กล้าพูดที่ว่าตัวเองลงทุนใน Bitcoin อะไรประมาณนั้นซึ่งสิ่งนี้เองก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะที่เราจะเจอข่าวลบๆ จากนักวิพากษ์วิจารณ์หรือว่านักวิเคราะห์ที่เขาไม่ได้ชอบ Bitcoin หรือว่าไม่ได้เชียร์ Bitcoin ณเวลานี้ณขณะนี้นะครับแต่ก็ต้องให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์เนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Bitcoin ก็สามารถที่จะทำกำไร แล้วก็สร้างมหาเศรษฐีใหม่ๆเกิดขึ้นได้ เราก็จะได้ดูในส่วนของตัว Research อยู่แล้วถูกไหมครับที่ว่าตอนนี้มีนักลงทุนที่ทำกำไรแล้วก็เป็นมหาเศรษฐีจาก Bitcoin กี่คนกี่คนต่อวัน ซึ่งมันก็มีข้อมูลให้ดูกันแบบชัดๆกันอยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคนเนาะบางคนเขาก็ชอบหุ้นชอบทองชอบ เงินชอบอะไรธนบัตรรัฐบาลตราสารหนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าอะไรดีกว่า หรืออะไรไม่ได้ดีกว่าขึ้นอยู่กับสไตล์การลงทุนของแต่ละคนนะครับ ข่าวต่อมาครับ elon musk เผยสาเหตุที่เขาสนับสนุนตัว Dogecoin ไม่ใช่ Bitcoin เนาะซึ่งล่าสุดที่ elon musk เขาได้ออกมาบอกแล้วก็ว่า Tesla เนี่ยจะกลับมารับในส่วนของ Dogecoin ในการทำธุรกรรมบางจุดนะซึ่งก็ไม่รู้จุดไหน เวลาที่แน่นอนคือตรงไหนนะครับแล้วก็เมื่อไหร่อันนี้เราก็ไม่สามารถทราบได้ แต่เขาก็ได้ให้เหตุผลว่านะครับก่อนหน้านี้นะครับเขาได้ประชุมแล้วก็ได้พูดคุยกับพนักงานแล้วก็คนที่ทำงานจริง ๆ บอกว่า เขาน่ะสมควรที่จะรับ Dogecoin นะแล้วก็สมควรที่จะสนับสนุน Dogecoin หรือแม้กระทั่งคนที่มาเยี่ยมชมในส่วนของ SpaceX เองบอกว่าอยากให้เขาเนี่ยทำการสนับสนุน Dogecoin ซึ่งเขาก็เมื่อพิจารณาว่ามีคนที่เขาทำงานจริง ๆ แล้วก็ใช้มันจริงๆเนี่ยอยากให้เขาสนับสนุน Dogecoin เขาก็จะสนับสนุน Dogecoin นะครับแล้วก็เขาบอกว่า Dogecoin เนี่ยคือเหรียญของประชาชนเนาะซึ่งมันแตกต่างจากตัว Bitcoin ที่มีเฉพาะคนรวยเท่านั้นครับที่ให้ความสนใจแล้วก็เล่นกับมันเนาะแต่ว่า Dogecoin เนี่ยมันมีราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่คุณสามารถที่จะจับต้องได้นะครับซึ่งมันเหมาะสมมากกว่าที่จะนำมาใช้เพราะว่ามันใช้ง่ายด้วยไม่ได้มีจำนวนที่มันเป็นแบบว่าแพงอะไรขนาดนั้น ซึ่งมันสามารถที่จะใช้ได้สะดวกเนาะไม่เหมือนกับว่าเราซื้อของประมาณ10 บาทเนี่ยต้องใช้ Bitcoin มันก็แบบโอ้โหเป็นทศนิยมที่ค่อนข้างคิดยากถูกไหมครับอ่ะแต่ Dogecoin นี้มันค่อนข้างที่จะคิดง่ายนะซึ่งสิ่งนี้เองนะครับก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ Tesla กลับมารับ Dogecoin นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยเปิดรับ Dogecoin ไปแล้วแล้วก็จบไปแล้วนะครับก็คือปิดไปแล้ว แต่ตอนนี้อาจจะเปิดรับอีกซึ่งไม่ใช่แค่ Tesla เท่านั้นก่อนหน้านี้ Ferrari เองนะครับก็ได้เปิดรับ Dogecoin เหมือนกันแต่ตอนนี้ Ferrari ก็เปิดรับในส่วนของตัว Bitcoin ไปนะครับอ่ะแต่ก็ยังไม่ได้เปิดรับ Bitcoin Dogecoin เหมือนเดิมนะซึ่งถ้าเกิดว่า Elon Musk เนี่ยเปิดรับ Dogecoin มาอีกเนี่ย Ferrari หรืออะไรอื่นก็คงจะตามมาเหมือนในอดีตอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอติดตามชมกันต่อไปเนาะแต่เมื่อ Elon Musk พูดแบบนี้นะครับราคา Dogecoin ก็พุ่งไปที่ 7%ตามข้อมูลของตัว Coin Market Cap นะครับ โอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ